อง ข้าวของต่างๆก็ต้องดูแลรักษา คุ้มครองสิ่งนั้นไว้ให้ดีและต้องไม่เป็นนักเล่นการพนัน ไม่เป็นคนชอบขโมย ไม่เป็นนักดื่มสุรา ไม่ผลาญทรัพย์นั้นให้พินาศไป เธอจงเป็นอุบาสิกาพูดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ เธอต้องเป็นผู้มีศีล งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่น งดเว้นจากการประพฤติผิดต่อบุตรและสามีของผู้อื่น งดเว้นจากการพูดเท็จและงดเว้นจากการดื่มน้ำเมา และเสพของมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้มีการบริจาคทาน มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามือทั้งสองที่ล้างแล้ว เพื่อเตรียมให้ทาน ยินดีในการเสียสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกแจกจ่ายทาน ดูก่อนนางนกุลมาตา สตรีผู้ประกอบไปด้วยธรรมะเหล่านี้ เมื่อตายไป ย่อมได้เข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เหล่ามนาปกายิกา คือเทวดาผู้เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย สตรีผู้มีความรอบรู้ ย่อมไม่ดูหมิ่นสามี ผู้ขยันหมั่นเพียรอยู่เป็นนิจ เลี้ยงดูตนอยู่ทุกเมื่อให้สมความปรารถนาทั้งปวง ย่อมไม่ยังสามีให้ขุ่นเคือง ด้วยถ้อยคำแสดงความหึงหวง และย่อมบูชาผู้เป็นที่เคารพทั้งปวงของสามี เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้าน สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี ประพฤติตน เป็นที่พอใจของสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ นารีใดประพฤติตามความชอบใจของสามีอย่างนี้ นารีนั้น ย่อมเข้าถึงความเป็นเทวดา เหล่ามนาปกายิกา จากเรื่องนี้ เราก็จะเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตคู่ก็คือการมาสร้างบารมี ร่วมกันนั่นเอง โดยสายการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นพื้นฐาน และต้องรู้จักหน้าที่ของการเป็นภรรยา และสามีที่ดี มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีการบริจาคเสมอกัน และมีปัญญาเสมอกัน เมื่ออยู่ร่วมกัน ก็ต้องให้เกิดประโยชน์ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ทั้งในภพนี้และภพหน้า และในทุกภพทุกชาติ อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ เป็นคู่บุญคู่บารมี ที่จะคอยประคับประคองกัน ไปสู่จุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรม ดังนั้น ก็ให้รักสามัคคีกันเอาไว้ แล้วก็หมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง ให้ใจใสๆ จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และจะได้เป็นครอบครัวสุขสันต์ ครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกายกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต